สวัสดีครับ นั่งเรียบร้อยเนาะ Work 6ตัวที่ว่าเนี่ย ชัดเจนหรือยังมันคืออะไร อะไรคืออะไรแยกออกไหม อันนี้จะเรียงไม่เหมือนกับที่อาจารย์เรียงตอนนั้นจะเรียงยังไงก็ช่างหัวมันนะแต่เราจะต้องเข้าใจ นะ ลองย้ำดูอีกทีเนาะ work ตัวที่ เราคุ้นเคยที่สุดเนี่ย คือไอ้เจ้า reversible work กับ irreversible work เขาบอกไม่เห็นคุ้นเคยเลยอาจารย์ <laughs> ก็ไอ้ที่เราคำนวณใน first law นั่นแหละ ใส่ first law เข้าไปมี work ถ้าเป็นระบบปิดเราเรียกว่า work 1 2 ใช่ไหมถ้าเป็นระบบเปิดเราเรียกว่า work CV ใช่ไหม work ที่ได้จาก control volume ไอ้ work ที่คำนวณได้จาก first law นั่นแหละ มันจะเป็น reversible work หรือ irreversible work สองตัวเนี้ยแล้วแต่ว่า process เป็นอะไร ถ้า process เป็น reversible work ก็คำนวณออกมาได้เอ้ยถ้า process เป็น reversible process ไอ้ที่คำนวณออกมาก็เป็น reversible work แต่ถ้า process ไม่ใช่ reversible process ที่คำนวณด้วย first law ออกมา มันก็คือ irreversible work โอเคไหมเข้าใจไหมสองอันเนี้ย คือคำนวณจาก first law มันก็คือ work ที่ fluid ตัว system นะอาจารย์ใช้คำว่า system นะซึ่ง system เราคือ fluid นั่นแหละ มัน ทำงานออกมาถูกไหมหรือใส่งานให้มัน ไอ้งานที่คำนวณนี่คืองานที่กระทำหรือ โดย fluid นะครับ แต่ทีนี้ เมื่อมองความเป็นจริงในบางระบบเนี่ย การขยายตัวของระบบเนี่ยมันสู้กับ surrounding มันเลยมี surrounding work มาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่มาต้านการขยายตัว ฮัลโหล ฮัลโหล ถ้าเข้าใจแล้วอาจารย์จะได้ไม่พูด เข้าใจแล้วใช่ไหม ยังก็ฟังสิ surrounding work เป็น work ที่เกิดจาก environment ที่มันต้านการขยายตัวของระบบ ถ้าเป็นระบบปิดมันเห็นชัดเจนถูกไหม เพราะนั้นนี่มันเป็นงานที่ ระบบทำแต่ว่าเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้มันเสียไปกันเนี้ยไปสู้กับมัน ถูกไหมเพราะนั้น useful work จึงเป็นที่มันเหลือเอามาใช้งานจริงๆ เพราะฉะนั้น useful work เนี่ย แล้วแต่นะดูให้ดีนะ ถ้าเป็น reversible process useful work ของ reversible process ก็คือ reversible work ลบ surrounding work โอเคไหม แต่ถ้า process เป็น irreversible ของจริง useful work ก็คือ irreversible ลบ surrounding โอเคไหม เพราะ useful มันเป็นไปได้ทั้ง reverse และไม่ reverse นะมันเข้าใจ concept มัน แค่นี้เอง ส่วน irreversibility เนี่ยในบางเล่มเล่มเก่าๆเนี่ยบางทีเขาใช้คำว่า lost work work ที่มันหายไป lost นะ นั่นก็คือถ้า ideally แล้วเนี่ยมันควรจะได้ work เท่ากับเท่านี้ แต่ของจริงๆ จริงๆมันได้แค่ useful ถูกไหมเอามาใช้ประโยชน์ได้แค่ useful มันที่เหลือมันคือหายไป นั่นก็คือ irreversibility นั้นเนี่ยก็คือ reversible work ลบ useful work โอเคไหม นั่นคือสิ่งที่มันเหมือนมันสูญหาย แต่จริงๆแล้วมันคือ loss ในระบบ หรือมันเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ มันมีศักยภาพที่จะทำได้เท่ากับ reversible แต่ทำไม่ได้ใช้ได้จริงๆ เท่ากับแค่ WU ถูกไหม ในศัพท์ ที่เรียกว่า availability อันนี้ก็จะเรียกว่า irreversibility ถ้าในศัพท์ที่ใช้คำว่า exergy ตัวนี้ก็จะเรียกมันว่า exergy destroy <laughs> นั่นคือโอ้ exergy มันถูก destroy ไป เพราะตัว exergy นั่นคือ availability นั่นแหละ นะครับ availability เนี่ยก็คือ ศักยภาพที่มันจะเป็นแปลงเป็นงานได้ทั้งหมดเท่าใด เนาะถ้า final state ไปสู่สิ่งแวดล้อม มีสองชื่อ ชื่อเรียกว่า availability หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า exergy มันคู่กันนะ ถ้าใช้คำว่า availability ตัวนี้จะเป็นเรียกว่า irreversibility ตัว I สัญลักษณ์ตัว I แต่ถ้าใช้คำว่า exergy ไอ้ตัวนี้จะเรียกชื่อใหม่ว่า exergy destroy สัญลักษณ์ของ exergy คือตัว x destroy นะโอเคไหมเพราะนั้นเข้าใจความหมายมันไม่ยาก ส่วนคำว่า availability นั้นเนี่ย availability เนี่ย คืออะไร มีอะไรครับ มีสองเงื่อนไข หนึ่งมันก็คือ work reversible work ต้องเป็น work ที่เมื่อ process เป็น reversible process และที่สำคัญคือ final state ต้องเป็นยังไงครับ ต้องอยู่ใน equilibrium กับ environment นั่นคืออุณหภูมิและความดันของ system ตอนสุดท้ายต้องเท่ากับ environment ไม่ใช่ตัวมันเปลี่ยนเป็น environment นะ มันอุณหภูมิความดันเท่ากับ environment โอเคไหมแค่นี้เองนะถ้าเข้าใจหลักเนี่ยเวลาคำนวณมันก็ ส่วนไอ้ second law efficiency นั้นเนี่ยมันเป็นตัวเปรียบเทียบเชิงคุณภาพ มันก็คืออะไรบ้างอ่ะถ้ามองในแง่ work เนี่ยมันก็คือไอ้ที่ได้จริง useful หารด้วย ideal ideal คือตัวนี้นะ หมายความว่าบนเงื่อนไขของสภาวะทำงานเดียวกันนะ เวลาเปรียบเทียบอะนะ useful work หารด้วย reversible work โอเคไหมการคำนวณไม่ยากนะใน concept ของถ้าเป็นอันเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของ body ของ energy ของตัว body แต่ถ้าเป็นของระบบนะเดี๋ยวเราจะพูดถึงอาจจะงงอีกละ availability เนี่ยมันจะมี3ประเภท เรียกว่า3ประเภทแล้วกันเวลาเราคำนวณเนี่ย ประเภทที่1คือ availability ของ body เดี๋ยวดูตัวอย่างแล้วจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ availability ของเช่นลม มีลมด้วยความเร็วเท่าไหร่ availability มันเท่าไหร่ หรือว่ามีแหล่งความร้อน furnace เตาใหญ่ๆเนี่ยให้ความร้อนที่อัตราได้เท่าไหร่ อุณหภูมิมันเท่าไหร่ ถามว่า availability มันเท่าไหร่ อันนี้เป็น availability ของ body ส่วนเวลาวิเคราะห์ลงไปเนี่ยเราจะดู availability ของ fluid นะที่ state ใด state หนึ่ง มันก็ดูว่าเอ๊ะมันอยู่ในระบบปิดหรือระบบเปิดเนี่ยเห็นไหมมี availability สัญลักษณ์แยกกันด้วยนะถ้าระบบปิดระบบเปิดโอเคนะวันนี้จบนะอาจารย์จะสอนอย่างรวดเร็วเลยนะวันนี้ เดี๋ยวอาจารย์จารุพลจะพูดถึงตัวอย่างโอเคไหมในหนังสือเราเนี่ยมีนะครับครบถ้วน อาจารย์จะไม่สอนตามหนังสือนะ ให้ไปอ่านเอาเองเนาะอยู่ไหนล่ะมันไม่ค่อยขยับเลย เกิดอะไรขึ้น นี่คืออะไรใช่ไหม geothermal
เปิดจากไฟล์ของผมครับอาจารย์
ไม่เป็นไร
เปิดจากดำ
อาจารย์ จบ part แรกแล้วนะ คือ เรื่องของส่วนที่เป็น concept ไอ้ work 6ตัวมันคำนวณอย่างไรอยู่ในหนังสือ โอเคไหม ตัวอย่างเดี๋ยวอาจารย์จารุพลจะพูดถึง ต่อไปจะพูดถึงเรื่อง second law analysis of a closed system เอาเนื้อหาใหญ่แล้ว เป็นการมันคืออะไร second law analysis นะครับ ของ closed system อยู่ในหนังสือหน้าไหนนะ เปิดเจอหรือยัง สไลด์ที่เท่าไหร่นะ 26 นี่แหละ ในสไลด์เนี่ยมัน compact มาก อ่านแล้วอาจจะงงจะยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวอาจารย์จะเขียน ใหม่เลยเนาะหน้านี้แหละ หน้านี้ทั้งหน้าเนี่ย แต่ก่อนที่จะไปตรงไอ้ที่ว่าเนี่ยโอ้ยุ่ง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 อะไรเนี่ย <laughs> มันคืออะไรเนี่ย อย่าเพิ่งไปงงมัน กลับมาดูที่รูปก่อน และเดี๋ยวเราก็พูดว่าเรากำลังจะทำอะไร ที่สำคัญตอนนี้พูดถึงระบบปิดนะครับ หัวข้อนะระบบปิด แล้วเราจะพูดถึง second law analysis มันคืออะไร ท้ายที่สุดก็คือจะไปหา work นั่นแหละ ไอ้ work 6ตัวนั่นแหละ นะ โดยใช้ ไอ้เนี่ยมันก็ใช้ first law ไม่ได้เหรออาจารย์ใช่ แต่เราจะเชื่อมโยงกับ second law ด้วยนะครับ และท้ายที่สุดจะไปหาตัวพระเอกมันเลยคือคำว่า availability นะ นั่นคือ system โดยทั่วไปของระบบปิดที่เป็นตัวอย่างเนาะกระบอกสูบลูกสูบเข้าใจง่ายๆเนาะเนี่ยมีกระบอกสูบมีลูกสูบข้างในมี fluid ไอ้ fluid แล้วนี่แหละคือ system นะโอเคไหม ไม่ใช่กระบอกสูบลูกสูบนะ System ในความหมาย thermodynamics คือ working fluid โอเคไหม Surrounding คือสิ่งที่อยู่ข้างนอก รอบๆหมดเลยคือ surrounding แหละ ตรงนี้ก็เป็น surrounding แต่เขียนให้มันชัด จับมันมาเป็นก้อนอันหนึ่งโอเคไหมมันจะได้เห็นชัดนะ จริงๆ ตรงนี้ก็ surrounding นะทำ มีความดัน P0 T0 เนี่ย ทีนี้มันเกิด interaction ระหว่าง system กับ surrounding อยู่ 2 อันก็คือมี heat heat อาจจะส่งเข้าหรือถ่ายออกก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้น อันที่สองคือ work ถูกไหม work ที่ system ดันออกไป มันก็ pass ออกไป surrounding เหมือนกัน นะ ระบบเนี่ยเราเรียนมาแต่เทอร์โมหนึ่งแล้วล่ะแต่เรามักจะไม่เขียนตัวนี้ถูกไหม เราเขียน Q Q ออกหรือ Q เข้าโดยที่ไม่สนว่ามันออกไปไหนมันเข้าไปไหน เพราะนั้นแต่จริงๆเราก็คือไปไหนก็ช่างหัวมันสิ่งที่เรียกนั้นคือ surrounding <laughs> ที่อยู่นอก system คือ surrounding หมดเห็นไหม นี่ definition อยู่ในบทที่1ของ thermo แค่นี้แหละ สัญลักษณ์ เหมือนเดิมนะ system เวลาเราพิจารณาก็เริ่มแรก state ที่1ความดัน P1 T1 B1 อะไรก็1หมดโอเคไหม state สุดท้าย2โอเคไหม อันนี้รู้จักดี แต่สิ่งที่สำคัญคือ surrounding มีอีก state หนึ่งนะแต่เป็น surrounding ความดัน และอุณหภูมินะเราจะใช้ subscript 0นะ T0 P0 P0 ด้วยนะ อย่างนี้นะครับ นั่นคือ environment โอเค วัตถุประสงค์ในการที่จะพิสูจน์ทั้งหมดเนี่ย เพื่อที่จะหา useful work useful work ที่ได้จากระบบนี้ นะนั่นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง จะไปหา exergy หรือ availability ของ system ที่สภาวะใดๆเช่นที่สภาวะที่หนึ่งมี exergy เท่าไหร่ งงไหม ที่สภาวะที่หนึ่งมี availability เท่าใดนั่น และสภาวะที่สองมี availability เท่าใด ไม่เหมือนกันนะ <laughs> งงไหม มีคำว่า useful work หรือ reversible work แล้ว exergy มัน exergy เนี่ยหรือ availability มันของที่สภาวะใดๆนะ เป้าหมายคืออย่างนั้นเดี๋ยวจะ พิสูจน์ให้ดู โอเคไหม ไอ้นี่แหละพิสูจน์เนี่ยมันหน้าเดียวนี่แหละ แต่ก่อนจะพิสูจน์นั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญ นั่นแหละที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ นะประเด็นแรก ประเด็นที่สองเนี่ย เรื่องของ ทฤษฎี ที่เกี่ยวข้องที่เราคุ้นเคยดีคือ first law ใช่ไหม จะหา work หา heat หาอะไรก็ first law อีกทฤษฎีหนึ่ง ที่เราเรียนไปแล้วแต่เรามักจะ กลัวมันคือ second law Second law ที่จะเกี่ยวข้องในที่นี้คือ principle of increase of entropy จำได้ไหม principle of increase of entropy มันว่ายังไง ทวนไปแล้ว แต่ประเด็นก็คือนี่แหละ เดี๋ยวเราจะหา useful work เนาะ <coughs> แต่ก่อนที่จะอันนั้นอาจารย์ขอ ทวนตรงนี้นิดหนึ่ง principle of increase of entropy นี่แหละ มันคืออะไรครับ ใครบอกได้บ้าง มันบอกว่า principle นี้บอกว่า เขียนเป็นสมการได้ว่า delta S ของ system บวก delta S ของ surrounding เป็นไงครับ มากกว่าหรือเท่ากับ0นี่คือทฤษฎีมัน แต่เราก็มาแปลงว่า เอ้ยทำให้เป็นสมการได้ไหม มากกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ย ให้มันเท่ากับ S generation นั่นคือ entropy ที่เกิดขึ้น เห็นไหม ก็นิยมจะใช้ตัวนี้นะครับ <coughs> เวลาคำนวณเพราะมันมากกว่าหรือเท่ากับ0นี่มันเยอะไปหมด เห็นไหม ต้องย้ำตรงนี้ให้เข้าใจ entropy เป็น property อยู่ในตัวสสารอยู่ในตัว fluid ใช่ไหม การที่ entropy มันเปลี่ยนไปเนี่ย เช่นเปลี่ยนจาก state 1ไป2เนี่ย entropy มันเปลี่ยน มันเกิด entropy เนี่ยเกิดขึ้น มี2ประเภท ประเภทที่1 เราเรียกว่า entropy transfer Entropy transfer นี่มันเกิดจากการส่งถ่ายความร้อน ถ้าเราให้ความร้อนเข้าไปกับ system entropy มันจะเพิ่ม เราดึงความร้อนออก entropy มันจะลด เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนพลังงานเหมือนกัน internal energy กับ enthalpy ถ้าคุณให้ความร้อนเข้าไป enthalpy มันเพิ่ม คุณดึงความร้อนออก enthalpy มันลด ไอเนี่ย concept เดียวกัน แต่ความต่างที่มันพิเศษเนี่ย มีอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า entropy generation ไอ้ตัวนี้แหละ Entropy generation นี่เกิดจาก irreversibility เกิดเนื่องจากระบบมันไม่ reverse มันไม่ reverse มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้สูญเสียไปเนี่ย entropy ตัวนี้เป็นตัวชี้ เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถ้า process เป็น reverse มันจะเท่ากับศูนย์ไง ถ้ามัน irreverse entropy generation จึงมากกว่าศูนย์ใช่ไหม มัน entropy generation เยอะหรือน้อยดี เยอะหรือน้อยดี น้อย ถ้า entropy generation น้อยแปลว่าระบบเราใกล้ reversible ถ้า entropy generation มันเยอะเนี่ยใช่ไหม ก็แสดงว่าเกรดมันอยู่ที่ประมาณ 1.7 1.8 มั้ง2 entropy generation น้อย โอ้ GPA มัน 3.7 3.8 โอเคไหม ประมาณนั้น นี่คือเบสิก <coughs> ทีนี้เราจะมาพิสูจน์ อาจารย์จะแวบไปแวบมานะ จะพิสูจน์อันนี้แหละ พิสูจน์อันนี้ ตรงนี้มาอย่างไรนะ <coughs> เขียนเอาดีไหม จะได้ตามทัน <coughs> ดูรูปนะอาจารย์จะ follow รูปนี้นะครับ จะไม่เขียนรูปซ้ำเนาะ ถ้าเรามองดูว่าจริงๆเนี่ยจะหา useful work มันก็คือ work 1 2 ลบ work surrounding ถูกไหม อันนี้ work surrounding อันนี้สมการที่1 work surrounding นี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ work surrounding P0 V2 ลบ V1 ถูกไหมทำไมเป็นอย่างนั้น work เท่ากับ integrate PDV ใช่ไหมเพราะนั้นมันสู้กับ P คงที่ P0 มันเปลี่ยนจาก V1 เป็น V2 เนี่ย โอเคไหม ต่อไป จะหา work 1 2นี่ไงทีนี้ ไอตัว work 1 2เนี่ย เราก็ต้องใช้ first law ถูกไหม โทษไม่เห็นในนั้น <laughs> เนี่ยจะหา work 1 2เนี่ย เราก็มาที่ first law ใช่ป่ะ first law ว่าอย่างไร อาจารย์เขียนเลยนะ Q 1 2 เท่ากับ work 1 2 บวก U 2 ลบ U 1 ถูกไหม ถูกป่ะ อาจารย์จะย้ายมาแล้วนะว่าเอายังไงดี เราจะหา work 1 2มันก็เท่ากับ Q 1 2ลบ U 2ลบ U 1ถูกไหมครับ อันนี้ทำเพื่อเดี๋ยวจะกลับมาแทนในนี้ไง กลับมาแทนในนี้ เนาะ ทุกบรรทัดที่เขียนต้องมีวัตถุประสงค์มันจะเขียนไปลอยๆมีเหตุมีผลโอเคไหม ที่เหลือเอาก็ได้แล้วนี่ แต่ตัวที่ไม่เห็นเนี่ย U1 U2 นี่หาได้ ถ้ารู้ state point แต่ตัว Q นี่ไงไอ้ Q นี่หาอย่างไง เนาะ Q นี่มันเกี่ยวข้องกับ surrounding เพราะ Q มันมาจาก surrounding หรือคุณถ่าย Q ออกมันก็ไป surrounding มันสัมพันธ์กันตรงไหน นะ สัมพันธ์กันที่ second law ว่าเอ๊ะมองไม่เห็นเลยนะดูนะตัวที่เป็นประเด็นเนี่ยคือตัว Q นี่แหละ อาจารย์ขอสลับรูปก่อนนะ แวบ พึบ Q เนี่ยดูให้ดีถ้าในกรณีนี้สมมุติว่า Q มันถ่ายออก Q เนี่ยถ้ามอง system มันคือ Q 1 2ถูกไหม แต่ Q ตัวนี้ ก็วิ่งเข้าสู่ surrounding ถูกไหม ถ้ามอง system เป็นหลักเป็น system Q เป็นบวกหรือเป็นลบ ลบมันออกจากระบบ แต่ปริมาณ Q เดียวกันถ้ามอง surrounding เป็นบวกหรือลบ บวก นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มี Q อยู่2ตัว ถ้ามองระบบมันคือ Q 1 2ถ้ามอง surrounding มันคือ Q 0เราเรียกว่า Q 0นะ สำหรับ surrounding ดังนั้น ตรงนี้มาที่บทสรุปว่า สรุปก่อน ไอ้เจ้า Q 1 2เนี่ยมันคือลบ Q 0โอเคไหม ปริมาณเท่ากันแต่คนละทิศทางถูกไหม ถูกไหม เอาละแล้ว Q จะไปเอามาจากไหน Second law ครับ Second law เมื่อกี้ บอกเอ๊ะมองไม่เห็น Q เลยมันอยู่ไหนนะ Second law ตัวนั้นบอกว่า Delta S system บวก Delta S surrounding เท่ากับเอาใช้เท่ากับนะ S gen เนาะ แต่ Delta S system คืออะไรครับก็คือ S2 ลบ S1 ถูกไหม Entropy ที่ system เปลี่ยนไปก็คือ entropy ที่2ลบ entropy สังเกตอาจารย์ใช้ตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวใหญ่แปลว่า total โอเค total โอ้มันซึ้งมากเลยนะ เอามา state second law หน่อยดิเนี่ย เขียนก็ไม่เขียนกระเป๋ายังไม่เปิดเลย โอ้ตั้งใจเรียนมากเลยเนี่ย Delta S ของ surrounding คืออะไร ในกรณีนี้เนี่ย โอ้มันมีอีกสมการหนึ่งที่ ไม่ได้พูดถึงมันเรื่องของ entropy จำได้ไหม ds เท่ากับ del Q ส่วน T ของ reversible ds มากกว่า del Q ส่วน T อันนี้ไม่ได้อยู่ในนี้เขียนข้างนอกนะ ตรงนี้แหละ ทีนี้ถ้าเรามอง surrounding ds ของ surrounding เนี่ย ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ del Q 0ส่วน T 0ถูกไหม จะหา delta S ก็ต้อง integrate ถูกป่ะ integrate เลยนะ integrate มันก็คือเป็น delta S ของ surrounding นั่นแหละ surrounding มันเปลี่ยนไป1ไป2เราไม่ได้ดูเราเป็นเดลต้าแล้วกัน มันคือมากกว่าหรือเท่ากับเนื่องจาก T0 เป็นค่าคงที่นะ T0 surrounding ถือว่าอุณหภูมิคงที่ del Q ก็คือ Q0 มันก็คือ Q0 ส่วน T0 เพราะฉะนั้น delta S ของ surrounding นี่มากกว่า Q0 ส่วน T0 มันจึงมาอยู่ในสมการนี้แหละ ว่าไอ้ที่มากกว่านี่มันมาปรากฏอยู่บน S gen นี่ไง เนาะ ถ้ามันเป็น reversible นี่มันเท่ากับ0นะมันปรากฏตรง S gen นะ เพราะฉะนั้น ตัว delta S system เนี่ยคือ Q0 ส่วน T0 ครับ โอเคไหม ตอนนี้เป็นความเข้าใจของ entropy นะเรื่องของ entropy เห็น Q แล้วเห็นไหม เห็น Q แล้วหรือยัง ว่า ประเด็นก็คือนี่แหละ เราจะ จัดการเจ้าเนี่ย Q12 นี่ไง Q12 ตรงเนี้ย มันคือลบ Q0 เนี่ย Q0 เห็นไหม ก็จัดรูปแค่นั้นเองว่า Q0 เป็นเท่าไหร่เนาะแล้วเดี๋ยวเอาไปแทน แค่นั้นแหละนะ ได้อะไรครับ Q0 นั่นคือคุณจะได้ว่า Q0 เท่ากับเอา T0 คูณหมดนะ T0 S2 ลบ S1 ลบ บวก T0 S gen ย้ายข้างให้ดีเด้อ นะ T0 คูณตลอดนะแล้วย้ายไอ้นี่มา อาจารย์เอาอันนี้มาไว้ข้างหน้า นี่อยู่ข้างหลัง ถูกไหม แล้วก็เอาเทอมนี้แหละมาแทนใน Q12 เนี่ยนะใช่ไหม แต่ต้องติดลบเข้าไปเนาะ ถูกไหม <laughs> โอ้ อะไร เพราะฉะนั้น work 12เนี่ย อาจารย์เอาลบ U2 ลบ U1 มาไว้ข้างหน้าก่อนนะ มีเหตุผลอยู่แล้วอันนี้มันยาวเอามาไว้ข้างหลัง โอเคไหม อย่าลืมใส่ลบอีกทีนะไอ้นี่ก็กลายเป็นบวก T0 S2 ลบ S1 ไอ้นี่บวกกลายเป็นลบ T0 S gen